อ่ะก็สวัสดีนะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอ แนะนำให้รู้จักวิชาฟิสิกส์นะครับสำหรับน้องทุกๆคนหรือ กับผู้ปกครองด้วยนะครับ จะได้เอาไว้รู้ว่าวิชาฟิสิกส์เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วก็มีเนื้อหาอะไรยังไง วิธีการเรียนควรจะเรียนยังไงกันบ้างนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะในวิชาฟิสิกส์เนี่ย มันจะมีเนื้อหาทั้งหมดอยู่ห้า part ใหญ่ มีเนื้อหาทั้งหมดอยู่ห้า part ใหญ่นะครับ ก็คือมี part กลศาสตร์ มีอยู่ทั้งหมดสิบเรื่อง แล้วก็มี part คลื่นสามเรื่องสสารสองเรื่อง ไฟฟ้าสี่เรื่อง แล้วก็อะตอมสองเรื่อง อันนี้คือทั้งหมดคือห้า part วิธีการเรียนที่ดีเนี่ยเราจะต้องเรียนกลศาสตร์ก่อน กลศาสตร์เป็น part แรกสุดนะครับ เป็น part แรกสุด เป็นพื้นฐานของที่เหลือทั้งหมดอีกสี่ part จะต้องเรียนกลศาสตร์ให้จบก่อนถึงจะไปเรียนต่อพวกนี้ได้ ทีนี้มีบางโรงเรียนอาจจะนะครับเอา part คลื่นได้ เพราะ part คลื่นเป็น part เดียวที่ใช้กลศาสตร์นิดเดียวน้อยมากนะครับ แต่ถ้าจะให้ work ที่สุดจริงๆ แล้วควรเรียนกลศาสตร์ทั้งหมดก่อนให้จบ โดยปกติแล้วจะเรียนกลศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยจบภายในม สี่นะฮะ แต่บางโรงเรียนก็ก็ก็จบไม่ทันนะฮะ แต่ถ้าจะให้ระวังวิธีการเรียนให้เนี่ยเราเรียนเราควรจะเรียนกลศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยให้จบภายในม สี่ หลังจากจบกลศาสตร์แล้วนะครับ อาจจะต่อด้วยเรื่องคลื่นนะฮะหรือว่าเรื่องสสารก็ได้สอง part นี้สอง part นี้นะครับเป็นสอง part ที่อาเรียนสลับกันได้ จะเรียนอันไหนก่อนอันไหนหลังก็ได้นะครับ แต่ต้องเรียนกลศาสตร์จบก่อน part คลื่นก็ เป็น part ที่ไม่ยาก นะฮะน่าจะเป็น part ที่ง่ายที่สุดนะฮะถือว่าเป็น part ขนาดกลางละกัน part ใหญ่ที่สุดก็คือ part กลศาสตร์มีสิบเรื่อง part ขนาดกลางพี่ถือว่ามีสอง part ก็คือ part คลื่นกับ part ไฟฟ้า ส่วน part สสารกับ part อะตอมถือว่าเป็น part เล็กนะครับเมื่อจบสอง part นี้แล้วซึ่งสอง part เนี่ยก็ควรจะจบภายในม ห้านะครับก็ไม่ควรจะเกินสักม ห้าในเทอมแรก นะครับไม่ควรจะเกินม ห้าในเทอมแรก ส่วน part ที่สี่ก็คือ part ของอ่า part ไฟฟ้า จริงๆแล้วบางคนถามว่าหลังจากเรียนกลศาสตร์แล้วเรียนไฟฟ้าได้ไหม อ่าเรียนกลศาสตร์แล้วเรียนไฟฟ้าได้ไหม มันแปลกจากที่สอนมา ยี่สิบ กว่าปี คือพอเรียนกลศาสตร์แล้วเนี่ยเรียนไฟฟ้าปุ๊บมันอาจจะแบบงงๆอาจจะงงๆแล้วต่อไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเนียน แต่ถ้าเรียนกลศาสตร์แล้วเรียนคลื่นเรียนสสารแล้ว แล้วเรียนไฟฟ้าเนี่ยกลับรู้สึกว่าเขาจะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเสร็จจากไฟฟ้าปุ๊บต่อด้วย part อะตอม ใน part อะตอมเนี่ยจะใช้ไฟฟ้าเยอะนะครับ เพราะนั้นเมื่อเรียนไฟฟ้าเสร็จปุ๊บยัง fresh อยู่ต่อด้วยอะตอมก็จะเป็นไงจะเนียนกว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นกลศาสตร์ไอ้โทษฟิสิกส์ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้า part นะครับ มีทั้งหมดอยู่ห้า part ก็ให้เรียงตาม step อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันแต่ละอันว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับอ่ะโอเค อ่ะเรามาดูกัน part ที่หนึ่ง part กลศาสตร์นะครับ part กลศาสตร์เป็น part ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเป็นพื้นฐานเป็นพื้นฐานที่จะเอาไปต่อในฟิสิกส์ทุกๆหมวดนะฮะในในในทุกๆ part เลยก็มีทั้งหมดอยู่สิบเรื่องนะครับก็คือไล่ตามนี้นะครับการวัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ถ้าจะให้จัดจริงๆแล้วเนี่ยเราจะขอจัดไอหมวดกลศาสตร์เนี่ยเป็นประมาณสามกลุ่มหรือสี่กลุ่มนะฮะกลุ่มแรกอ่าขอโยกมาก่อนนะปึ๊บอ่าขอโยกมาก่อนพวกนี้ นะฮะอ่าโอเค ขอโยกมาเป็นแบบนี้ <coughs> นะฮะขอโยกมาเป็นแบบนี้ อ่ะโอเครูปเป็นแบบนี้อ่า ทั้งหมดจะขอจัดเป็นแบบนี้นะครับบทแรกคือบทเรื่องของการวัดการวัดเนี่ยเป็นเหมือนพวก introduction ให้รู้จักวิธีการวัดหน่วยต่างๆเล่นนี้สำคัญคือคล้ายๆกับเป็นบทที่เริ่มต้นและเรียนรู้ สูตรต่างๆเล็กๆน้อยๆทางคณิตศาสตร์บ้างอะไรพวกนี้บ้างเพื่อที่จะมาเรียนฟิสิกส์อย่างสมบูรณ์ออกข้อสอบไม่เยอะออกข้อสอบไม่เยอะจะเข้าเนื้อหากลศาสตร์จริงๆก็คือทั้งหมดคือเก้าเรื่องนี้ เหตุที่แบ่งเป็นสามอันแบบนี้ก็คือสี่อันนี้กับสี่อันเนี้ยเขาจะเรียกมันว่า dynamic หรือกลศาสตร์ภาคเคลื่อนที่ นะมี static หรือกลศาสตร์ภาคหยุดนิ่งอยู่บทเดียวก็คือเรื่องของสมดุลกลนะครับสมัยก่อนสมดุลกลเนี่ยสมัยก่อนสมดุลกลจะมาเรียนหลังจากจบกฎนิวตันแล้วเรียนสมดุลกลเลยนะครับแต่หลังๆมาเนี่ยมีการเอาสมดุลกลไปเรียนไว้ตอนท้ายเลยหลังจากเรียน dynamic ทั้งหมดจบนะครับเพราะฉะนั้นอ่าอันนี้แล้วแต่แล้วแต่นะครับอ่ะโอเคทีนี้ในกลศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยบทที่สำคัญที่สุดนะครับเริ่มต้นด้วยการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงนะฮะแล้วเรียนด้วยกฎนิวตันงานพลังงานโมเมนตัมนี่คือสี่เรื่องแรกที่จะต้องเรียนก่อน นะฮะที่จะต้องเรียนก่อนในสองในกลศาสตร์ทั้งหมดเก้าเรื่องนี้เรื่องที่สำคัญที่สุดมีสองเรื่องคือสองเรื่องนี้ครับ คือสองเรื่องนี้นี่คือสองเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเวลาเราจะเอากลศาสตร์ไปใช้ต่อในฟิสิกส์ part อื่นๆนะครับมันจะใช้เยอะสุดก็คือเรื่องของกฎนิวตันกับงานพลังงาน นะฮะใช้อยู่สองเรื่องนี้เป็นสองเรื่องที่สำคัญสุดนะครับโอเคแต่ สี่เรื่องนี้จริงๆแล้วในหลักสูตรจะจับเป็นบทเดียวเขาเรียกว่าการเคลื่อนที่วิถีโค้งหรือการเคลื่อนที่ แบบต่างๆซึ่งก็คือประกอบด้วยการเคลื่อนที่สี่แบบ projectile วงกลม simple และการหมุนนะฮะซึ่งจะเรียนพวกนี้ได้นะครับแนะนำนะครับจะเรียนพวกนี้ได้ต้องจบพวกนี้ก่อน มีบางโรงเรียนมีบางโรงเรียนเรียนแนวตรงเสร็จต่อด้วย projectile ขอแนะนำว่าเป็นวิธีการเรียนที่ ไม่ work ไม่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดหนักกว่านั้นบางโรงเรียนเรียนแนวตรงเสร็จเรียน projectile ดันเรียนวงกลมอีกจบกันใหญ่เลยเพราะจริงๆแล้ววงกลมมันจะมีสอง section มีวงกลมแนวราบวงกลมแนวดิ่งนะครับโอเควงกลมแนวราบอาจจะอะลุ่มอล่วยเรียนตรงนี้ได้แต่ถ้าเรียนวงกลมแนวดิ่งต้องเรียนงานพลังงานเพราะฉะนั้นเพื่อความเป็นระเบียบนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเนี่ย แนะนำนะครับแนะนำว่าถ้าเรียนกลศาสตร์ให้เรียนชุดนี้จบก่อน นะฮะให้เรียนชุดนี้จบก่อนโอเคสมดุลกลอาจจะมาแทรกก็ได้นะครับหรือจะไปเรียนตอนท้ายเลยก็ได้แล้วแต่นะครับแต่หลังจากจบตัวนี้เสร็จปุ๊บค่อยต่อได้สี่เรื่องนี้นะและสี่เรื่องนี้ เรียนตามลำดับอย่างนี้ดีไหมเรียนตามลำดับอันนี้ดีที่สุดแล้วนะฮะให้เรียน projectile ก่อนวงกลม simple และการหมุนนะครับโอเคนี่คือ part กลศาสตร์ part กลศาสตร์เป็น part ที่ออกข้อสอบเยอะที่สุดนะครับเพราะจำนวนบทมันเยอะแต่ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนแล้วอาจจะไม่ใช่เป็น part ที่ออกเยอะที่สุดแต่เป็น part ที่ใช้ในทุกๆ part เยอะที่สุดนะครับโอเคนี่คือ part กลศาสตร์นะครับอ่ะโอเคต้องจบ part นี้ก่อนนะครับถัดไปพอจบ part นี้เสร็จปุ๊บต่อด้วย part ที่สองคือ part คลื่น part คลื่นเป็น part ขนาดกลางมีทั้งหมดสามบทคือเรื่องคลื่นเสียงแสงนะฮะคลื่นเสียงแสงมีสามบทอ่าสามบทนี้มีลักษณะอย่างไรโอเควิธีการเรียนเรียนแบบนี้ครับ อ่าคือจะต้องเรียนคลื่นจบก่อน จะต้องเรียนคลื่นจบก่อนนะครับแล้วพอเรียนคลื่นจบเสร็จปุ๊บเนี่ยถึงจะไปแตก นะฮะไปแตกซึ่งจริงๆแล้วพอเรียนม.ปลายทั้งหมดเนี่ยคลื่นที่เราเรียนกันจะมีอยู่แค่สี่ตัวก็คือคลื่นน้ำคลื่นเชือกคลื่นเสียงคลื่นแสงแต่น้ำกับเชือกเนี่ยถือว่าจะเรียนอย่างละเอียดในคลื่นอยู่แล้วนะฮะเสร็จแล้วเขาค่อยมาแยก split สองบทเป็นเสียงกับแสงนะครับเพราะฉะนั้นหลักการคือเรียนเรื่องคลื่นให้จบก่อน นะครับให้คลื่นจบก่อนนะฮะเสร็จปุ๊บต่อด้วยเสียงหรือแสงก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ถามว่าสัดส่วนการออกข้อสอบเป็นอย่างไร แน่นอนครับเรื่องแสงเนี่ยสัดส่วนการออกข้อสอบเยอะกว่าเรื่องเสียงครับเพราะว่าเนื้อหาหรือว่าหัวข้อมันเยอะกว่าเรื่องเสียงนะครับเป็น part ที่ง่ายที่สุด ในความคิดของพี่นะฮะมันเป็น part ที่ง่ายที่สุดเพราะว่า หลายคนเรียนฟิสิกส์แล้วมีปัญหาเนี่ยกลายเป็นไม่ได้มีปัญหาที่ฟิสิกส์ แต่มีปัญหาที่คณิตศาสตร์นะฮะนี่เป็น part ที่ใช้คณิตศาสตร์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับไม่มีการแตกเวกเตอร์นะฮะแล้วสูตรก็ง่ายๆนะบางโรงเรียนถึงขั้นสมัยก่อนมีหลักสูตรหนึ่งนะครับเอาคลื่นมาเรียนก่อนกลศาสตร์ นะฮะเป็น part เดียวที่สามารถเรียนได้ก่อนกลศาสตร์แต่ถ้าให้แนะนำไม่ work เอากลศาสตร์ก่อนแล้วต่อด้วยคลื่นเป็น part ขนาดกลางและเป็น part ที่ออกข้อสอบเยอะไหม ก็ ถือว่าไม่มากไม่น้อยครับอยู่ในระดับปานกลางนะครับเป็น part คลื่นเป็น part ที่ไม่ควรทิ้งนะครับเป็น part ที่ไม่ควรทิ้งโอเคนะฮะ ให้เรียนต่อจากกลศาสตร์จบกลศาสตร์ต่อด้วยคลื่นนะครับอ่าถัดไปคือ part ที่สามครับคือ part เรื่องของสสาร หลายคนอาจจะงงว่า part สสารเอ๊ะเมื่อกี้ที่เขียนมา part สสารเนี่ยมีทั้งหมดสองเรื่องทำไมตรงนี้เขียนว่ามีสี่เรื่องจริงๆแล้วคำว่าเรื่องก็คือบทครับ part สสารจริงๆแล้วมันมีสองบทนะฮะก็คืออันเนี้ยบทหนึ่งอ่าความร้อนกับก๊าซเนี่ยบทหนึ่งและไอ้ของแข็งกับของเหลวเนี่ยบทหนึ่งนะครับแต่เวลาป๋าสอนเนี่ยเวลาพี่สอนเนี่ยจะแยกออกเป็นเป็นทั้งหมดสี่หัวข้อนะครับสี่หัวข้อเวลาการเรียนต้องเรียนแบบนี้ครับต้องจบความร้อนก่อน นะฮะแล้วถึงจะเรียนก๊าซของแข็งและของเหลว นะฮะหลักการเรียนคือเป็นแบบนี้จะต้องเรียนเรื่องความร้อนก่อนเพราะความร้อนเนี่ย จะส่งต่อไปถึงเรื่องพวกนี้ทั้งหมด นะพอความร้อนเกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นกับก๊าซจะเกิดอะไรขึ้นกับของแข็งจะเกิดอะไรขึ้นกับของเหลวเพราะฉะนั้น part สสารนะฮะเป็น part ถ้าให้เรียกจะถือว่าเป็น part ขนาดเล็ก นะฮะ part ขนาดเล็ก part ขนาดใหญ่คือกลศาสตร์เพราะมีเรื่องเยอะ part ขนาดกลางจะมีคลื่นกับไฟฟ้าซึ่งเดี๋ยวจะพูดนะครับและ part ขนาดเล็กก็จะมีสสารกับอะตอม เพราะฉะนั้น part สสารเนี่ย อ่าก็จะออกข้อสอบไม่ค่อยเยอะ นะครับเพราะว่าเนื้อหามันมีไม่ค่อยเยอะเต็งหนึ่งก็จะอยู่ที่บทนี้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ออกข้อสอบเยอะสุด นะครับเรามาก็จะเป็นเรื่องนี้เรื่องนี้คืออันดับหนึ่งและเรื่องนี้เป็นอันดับสองนะครับส่วนของแข็งเนี่ยน่าจะน้อยหน่อยนะครับน้อยหน่อยเพราะว่าโดยปกติในข้อสอบเนี่ยโดยเฉลี่ยโดยเฉพาะข้อสอบพวกเจ็ดวิชาสามัญหรือข้อสอบ PAT เนี่ยเฉลี่ยบทหนึ่งบทหนึ่งเนี่ยจะได้ข้อกว่าๆถึงสองข้อ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะออกครบหมดเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับเป็น part ที่อีกหนึ่ง part ซึ่งไม่ยาก นะครับไม่ยากเพราะว่าหัวข้อค่อนข้างแยกกันชัดเจน นะครับเป็น part เล็ก สมบัติสสารจะออกข้อสอบเยอะมากในข้อสอบพื้นฐานวิศวะนะครับออกข้อสอบเยอะมากในข้อสอบพื้นฐานวิศวะก็ถ้าแนะนำก็ให้เรียนเป็น part ที่สามหลังจากจบกลศาสตร์หลังจากจบคลื่นแล้วก็ต่อด้วย part สสารนะฮะทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ควรจะจบภายในไม่เกินม ห้าเทอมหนึ่ง นะฮะให้จบทั้งหมดภายในม ห้าเทอมหนึ่งนะครับอ่ะถัดไป part ที่สี่ครับ ก็คือ part ไฟฟ้า part ไฟฟ้าเนี่ย ถือว่าเป็น part ขนาดกลาง นะครับถือว่าเป็น part ขนาดกลางเพราะมีทั้งหมดอยู่ สี่บทก็เป็นกลางที่ค่อนข้างไปทางใหญ่นิดหนึ่งเพราะแต่ละบทมันเนื้อหาเยอะนะครับก็มีทั้งหมดอยู่สี่บทบางสถาบันหรือบางอาจารย์เนี่ยจะสอนแค่สามแล้วตัดอันนี้ไปต่างหาก ซึ่งพี่คิดว่ามันไม่ค่อยมันมันไม่ค่อยเหมาะนะฮะถ้าให้สอนจริงๆต้องสอนแบบนี้ครับ ไฟฟ้าสถิตไฟฟ้ากระแสตรงนะครับแล้วก็ไฟฟ้ากระแสสลับครับ แล้วถึงปิดท้ายด้วยแม่เหล็กนะฮะวิธีการเรียนที่เรียนก็คือเรียนเป็นแบบนี้คือตอนนี้วิธีการจัดการเรียนน่ะน้องจัดได้เลยเพราะว่ามันเป็นการเรียนแบบ private นะฮะสามารถดีไซน์ชีวิตเองได้เลย นะครับไฟฟ้าเป็น part ที่ หลายคนบอกว่ามันยากจริงๆแล้วมันเป็น part ที่ง่ายนะครับง่ายแต่ว่าโอเคก็อาจจะยังไม่ได้ง่ายที่สุดเพราะว่ามันก็จะมี คณิตศาสตร์เยอะมีตรีโกณเยอะแล้วก็มีสูตรที่เยอะพอสมควรแล้วมีทั้งเวกเตอร์และสเกลาร์นะครับเป็นบทที่ออกข้อสอบเยอะไหมออกแน่นอนออกเยอะในพื้นฐานวิศวะส่วนถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์หรือต่อข้อเนี่ยในข้อสอบ PAT ก็พอๆกันเพราะอย่างนี้บอกไม่ค่อยได้แล้วนะครับจำนวนข้อมันน้อยอ่ะต่อบทก็ ประมาณพอๆกันหมด นะครับ part ไฟฟ้าเป็น part ที่ สำคัญ อันหนึ่งเพราะว่าจะต้องไปใช้ต่อใน part อะตอมถ้าไฟฟ้าไม่ค่อยแข็งแรงตอนไปเรียนอะตอมก็อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งโอเค วิธีการเรียนตามลำดับก็คือให้เรียนไฟฟ้าสถิตก่อน นะครับพอไฟฟ้าสถิตจบปุ๊บเนี่ยก็จะไปต่อไฟฟ้ากระแสตรงถ้าถ้าเป็นไม่ได้นะฮะให้ต่อกระแสสลับเลย นะครับเพราะว่าวิธีการเรียนมันจะคล้ายกันมันแทบจะเหมือนกันเลยนะฮะแล้วปิดท้ายด้วยไฟฟ้าแม่เหล็กนะครับตรงนี้อาจจะมีบวกอีกนิดนึงนะครับอาจจะมีบวกอีกเรื่องหนึ่งเล็กๆเป็นฟิสิกส์เชิงบรรยายที่ไม่มีคำนวณก็คือเรื่องของ อี เอ็ม ดับเบิลยู หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นเนื้อหาภาคบรรยายก็จะผนวกอยู่ในไฟฟ้าแม่เหล็กไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น part ไฟฟ้าเนี่ยก็ควรจะเรียนเป็น part ที่สี่นะฮะเพราะว่าพอจบไฟฟ้าปุ๊บควรจะต่ออะตอมเลยเพราะว่ามันจะต้องใช้เนื้อหาไฟฟ้าเยอะนะครับโอเค นี่คือ part ที่สี่ก็เป็น part ที่ออกข้อสอบเยอะไหม ถ้าดูกันก็เดี๋ยวนี้มันเฉลี่ยพอกันหมดแล้วครับเฉลี่ยพอกันหมดละ นะครับโอเค ถัดไปครับเป็น part สุดท้ายก็คือ part อะตอม เป็น part อะตอมนะครับ part อะตอมเนี่ย จะเป็น part ที่ เนื้อหาเนี่ยไม่ยาก ไม่ยากนะครับแต่ว่ามันเยอะ นะฮะมันเป็นการจำประวัติศาสตร์ด้วยว่าใครค้นพบอะไรต่อมาเป็นยังไงบ้างนะฮะสูตรมันก็จะละเอียดยิบย่อยเยอะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นที่บอกว่าไม่ยากก็เพราะว่ามันจะใช้ความรู้เก่าๆทั้งหมดที่เคยเรียนมาใช้ทั้งความรู้ในเรื่องกลศาสตร์ก็ใช้ในคลื่นก็ใช้ไฟฟ้ายิ่งใช้เยอะใหญ่เลยเพราะฉะนั้นจะเรียน part นี้ได้ดีก็คือจะต้องมีความรู้ part เก่าๆมาดีถ้าความรู้ part เก่าๆมาดี part นี้ก็จะง่าย นะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติ ความรู้เก่าๆมาเนี่ยมันไม่ work มันไม่ค่อยแข็งแรงตอนเรียน part นี้มันก็จะเหนื่อยนะครับมันก็จะเหนื่อยก็ประกอบไปด้วยทั้งหมดสองบทครับก็คือบทของอิเล็กตรอนแล้วก็ อะตอมนะฮะแล้วก็ต่อด้วยนิวเคลียสนิวเคลียสเนี่ยในความคิดพี่เป็นบทที่ง่ายที่สุดเลย นะฮะสองบทนี้จะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือออกแต่หัวข้อซ้ำๆสามารถบอกได้เลยครับว่าเต็งหนึ่งออกเรื่องอะไรเต็งสองออกเรื่องอะไรนะฮะมีเต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามออกไม่ค่อยได้เปลี่ยนไปจากที่กะเอาไว้ในรอบสิบปีเนี่ยยิ่งแทบจะเหมือนเดิมเลย part อะตอมเป็น part ที่หลายคนถามว่า ไม่ต้องเรียนได้ไหม นะฮะ อันนี้ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับในในในข้อสอบโดยเฉพาะตอนจะไปสอบเข้ามหาลัย ถ้าเป็นบางที่อาจจะออกข้อสอบน้อยเพราะบางที่จะสอบก่อนที่จะเรียนม หก เทอมสุดท้าย ก็เขาก็จะถือว่าที่โรงเรียนเนี่ยยังไม่ได้เรียน ก็เลยจะออกอันนี้น้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นข้อสอบมาตรฐานพวก เจ็ดวิชาสามัญข้อสอบ PAT เนี่ยก็ออกหมดนะครับออกหมดเป็นภาคสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือ part ที่ห้านะครับเนื้อหามีทั้งหมดห้า part ให้เรียงตาม step นะครับให้เรียงตาม step อ่ะก็คือ step แบบนี้เพราะฉะนั้นฟิสิกส์มีทั้งหมดห้า part อันดับหนึ่งที่ต้องเรียนก็คือเจ้า part นี้เป็น part เบอร์หนึ่งเป็น part ที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าอันนี้ไม่แข็งแรง ตอนไปต่อพวกนี้มันจะมีตะกุกตะกักตะกุกตะกักมันจะไม่ไหลลื่น นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเองน่าจะรู้ตัวเองดีที่สุดว่าควรจะเรียนทบทวนไหมนะครับเสร็จแล้วต่อด้วยชุดที่สองคือชุดนี้นะเรียนอันไหนก่อนอันไหนหลังก็ได้นะฮะและปิดท้ายด้วยชุดที่สามก็คืออีกสองบทเรื่องนี้นะครับนี่คือเนื้อหาฟิสิกส์ทั้งหมดนะฮะ ก็จะมีเรียนอยู่แค่นี้นะครับพอเข้าไปในมหาลัยก็จะเอาพวกนี้แหละมาเรียนซ้ำ นะฮะเรียนละเอียดลงไป นะครับแค่นั้นเองแล้วแต่ภาคที่หนูจะไปเจอแล้วแต่คณะที่หนูจะไปเจอนะครับนี่ก็คือแนะนำให้รู้จักฟิสิกส์นะครับโอเค